สวัสดีครับ ในช่วงเวลาที่สภาพเศรษฐกิจอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกกังวลใจกันอยู่นะครับ แต่วันนี้มีข่าวดีจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระแก้วจำกัดครับ เขามีโครงการพิเศษออกมาเพื่อดูแลสมาชิกโดยเฉพาะเลย เราจะมาทำความรู้จักกับโครงการบรรเทาทุกข์สร้างสุขไปพร้อม ๆ กันครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจภายนอกในช่วงนี้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของพวกเราจริง ๆ ทางสหกรณ์เองก็เข้าใจถึงความกังวลตรงนี้ดีครับ แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาของสมาชิกเลยแม้แต่น้อย พอเห็นว่าสมาชิกได้รับผลกระทบแบบนี้ ด้วยความห่วงใยแล้วก็ต้องการดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ทางคณะกรรมการของสหกรณ์ก็เลยริเริ่มแนวคิดที่จะเข้ามาช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมาครับ และนั่นแหละครับคือที่มาของโครงการบรรเทาทุกข์สร้างสุข ซึ่งเป็นเหมือนมาตรการที่ออกมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือสมาชิกของเราโดยตรงเลยครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าหัวใจของโครงการนี้มันคืออะไรกันแน่ คือเป้าหมายหลักๆ เลยนะครับ ก็เพื่อจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในยามที่จำเป็น เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กันและกัน และที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือการสร้างความสุขให้กลับคืนมาสู่สมาชิกและครอบครัวนั่นเองครับ ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ แล้วใครล่ะ ที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการดีๆ แบบนี้ได้บ้าง เราไปดูคุณสมบัติพร้อมกันเลยครับ คุณสมบัติข้อแรกเลยนะครับ ก็คือต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระแก้ว แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัดสระแก้ว สุรินทร์ บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานี จันทบุรี หรือว่าตราดครับ มาถึงเรื่องสำคัญที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ เงื่อนไขทางการเงินของโครงการนี้เป็นยังไง เราไปดูกันต่อเลยสำหรับวงเงินนะครับ โครงการนี้ให้สมาชิกหนึ่งท่าน สามารถยื่นขอกู้ได้ในวงเงินสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องในยามจำเป็นได้ดีทีเดียว แล้วเรื่องการผ่อนล่ะ ก็ไม่ต้องห่วงครับ เขามีความยืดหยุ่นให้ โดยสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 24 งวด ก็คือ 2 ปีเต็มๆเลยครับ และนี่แหละครับไฮไลท์ของโครงการนี้เลย อัตราดอกเบี้ยครับ คิดแค่ร้อยละ 4 ต่อปีเท่านั้นเอง โอ้โห ต้องบอกว่าต่ำมากๆเลยนะครับ เพื่อให้เป็นการช่วยเหลือกันอย่างแท้จริง อ่ะ แต่ยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับที่ต้องรู้ไว้ ข้อแรกเลยคือสมาชิก 1 ท่านจะค้ำประกันได้แค่ 1 สัญญาเท่านั้น 2 คือผู้กู้ต้องมีเงินเดือนคงเหลือเพียงพอที่จะชำระหนี้ได้ โดยเฉพาะสมาชิกที่อยู่นอกจังหวัดสระแก้วนะครับ จะต้องมีเงินเหลือหลังหักหนี้ต่างๆ แล้วเนี่ยอย่างน้อย 30%ครับ และสุดท้ายเพื่อความสะดวกของทุกคน การชำระหนี้จะถูกหักจากเงินเดือนที่ต้นสังกัดโดยตรงเลยครับ มาถึงส่วนที่สำคัญมาก ๆ อีกเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือเรื่องของกำหนดการแล้วก็ขั้นตอนการสมัครนะครับ ตรงนี้ต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญนี้ไป
สำหรับกรอบเวลาต้องจำให้แม่นเลยนะครับ โครงการจะเปิดให้ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 พฤศจิกายน 2568 เท่านั้นนะครับ ย้ำว่าถึงวันที่ 20 เท่านั้น แล้วทางสหกรณ์ก็จะเร่งดำเนินการจ่ายเงินให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 25 พฤศจิกายนเลยครับ รวดเร็วมากๆ
ในส่วนของขั้นตอนการอนุมัติก็สบายใจได้เลยครับสำหรับสมาชิกที่เข้าเกณฑ์เงินเหลือ 30%แล้วก็ยื่นเอกสารมาครบถ้วนเนี่ยจะได้รับการอนุมัติทันทีเลยครับ ส่วนกรณีอื่นๆ ก็ไม่ต้องกังวลไป คณะกรรมการจะพิจารณาให้อย่างต่อเนื่องจนสิ้นสุดโครงการเช่นกันครับ
ทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงหัวใจสำคัญของโครงการนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นั่นก็คือการเป็นที่พึ่งเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และสร้างความสุขให้แก่สมาชิกและครอบครัวอย่างแท้จริงครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของโครงการบรรเทาทุกข์สร้างสุขครับ โครงการนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ เลยว่าระบบสหกรณ์ที่แข็งแกร่งนั้น สามารถเป็นเหมือนตาข่ายความปลอดภัย และสร้างความมั่นคงให้สมาชิกได้จริง ๆ โดยเฉพาะในยามที่เศรษฐกิจผันผวน ซึ่งมันก็เป็นคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในอนาคตเราจะใช้ระบบสหกรณ์มาช่วยสร้างความมั่นคงในรูปแบบอื่นได้อย่างไรอีกบ้าง